ผมเจอถุงมือคู่หนึ่งในห้องใต้หลังคาบ้านเก่าที่เพิ่งย้ายมา มันเป็นถุงมือหนังสีดำ ดูเก่าๆ แต่ที่น่าขนลุกคือ มันเปื้อน เปื้อนเลือด ผมแตะมันเบาๆ รู้สึกเย็นยะเยือกเข้าไปถึงกระดูก ผมไม่เชื่อเรื่องคำสาปอะไรพวกนั้นหรอกนะ แต่พอผมหยิบถุงมือคู่นั้นขึ้นมา เรื่องแปลกๆ ก็เริ่มเกิด คืนแรก ผมฝันร้าย เห็นเงาคนเดินวนเวียนรอบเตียงทั้งคืน คืนต่อมาได้ยินเสียงกระซิบข้างหู อย่าจับ อย่าจับ ผมเริ่มไม่แน่ใจว่าคิดไปเองหรือเปล่า จนกระทั่งเพื่อนบ้านของผมหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ตำรวจมาสอบปากคำผม แต่ผมไม่กล้าบอกเรื่องถุงมือเปื้อนเลือดนั่น วันต่อมาผมเดินผ่านกระจก แล้วเห็นตัวเอง ไม่ใช่ตัวเอง ในกระจกคือเงาดำทมิฬที่กำลังยิ้มเยาะ ผมรีบวิ่งหนีออกมา แต่เงาในกระจกก็ยังคงตามหลอกหลอนผม ผมตัดสินใจจะทิ้งถุงมือคู่นั้น แต่ไม่ว่าจะโยนทิ้งที่ไหน มันก็จะกลับมาอยู่ในห้องผมเหมือนเดิม แกต้องการอะไร ผมตะโกนถามในความมืด เสียงกระซิบตอบกลับมา ชีวิต ผมรู้แล้วว่าถุงมือคู่นั้นมันไม่ใช่แค่ของเก่า แต่มันคือถุงมือเปื้อนเลือดคำสาป และตอนนี้มันกำลังจะเอาชีวิตผมไป อย่าประมาทกับของเก่าที่ดูเหมือนไม่มีอะไร เพราะบางทีมันอาจจะกำลังรอคุณอยู่